สวัสดีครับวันนี้ FC มาเยี่ยมมายามครับผมกำลังนอนอยู่ในบ้านFC ก็ขับรถกระบะมาจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซื้อของมาฝาก นี่ครับ FC มาเยี่ยมมายามครับโอ้ขอบคุณมากพี่มาจากที่ไหนครับพี่
โอ้มาจากร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะโอ้อันนี้เพิ่นมีของฝากนี่คืออย่างครับพี่ข้าวโพดดิ
เล็กๆน้อยๆค่ะ
เป็น
ข้าวโพดอะไรนะเหนียวนุ่มหวานเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวหนองบัวค่ะ
ข้าวโพด อ๋อ ข้าวโพดข้าวเหนียวน้องบัวโอ
ค่ะมากันเลย้
เจ้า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 
เล็กๆน้อยๆ มาฝากพี่อันค่ะ
เออ แมนครับแมนขอบคุณหลายๆเด้อครับเพิ่นซื้อมาฝากครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็ต้องขอบคุณเพิ่นมากๆครับเพราะว่าเพิ่นมีน้ำใจ มีน้ำใจมากๆเลยครับนี่ ผมบ่รู้จักว่าสิตอบแทนบุญคุณจังไดเนาะผมก็จนนี่ <laughs> เดี๋ยวรุ่นมาแวะมากินข้าวกินน้ำผมเด้อ
โอเคค่ะ
เออถ้าพี่มีเบอร์โทรเอาเบอร์โทรไว้ก็ได้ผมจะเมมไว้
อ่าโอเคโอเคค่ะ
ครับผมเพราะว่านี่อันว่ามื้อนี้ดีใจหลายเด้อมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดีใจมากๆเลยครับมื้อนี้
เออ
ที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามมานั่น
อันเอาหลอน
ครับ
ปั๊มเอสโซมันคือบ่มีล่ะครับเราเปลี่ยน
คือว่ามันมีตลาดนัดได้พี่ข้างป้อมเด้
ครับ
มื้อนี้นี่ครับตามมันมึงก็ได้นี่
บ่อนที่แรกมานำปั๊มเอสโซแล้วบ่เห็นปั๊มไปไส
โอ้ยอันเพิ่นเปลี่ยนป้ายไหมกลายเป็นป้อมบางจาก
โอ้โห
อ๋อเออพวกหนูแบบขี่เลยไปแบบไกลเลยหาปั๊มเอโซเปิดแมปเบิ่งแบบ
แม่น เออ ครับ เออ
สรุป
ครับ
เถียงกันอยู่เมื่อกี้
โอ้
ครับผมเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนป้ายไหมเป็นป้อมบางจากแล้ว
โหครับ
ตะกี้เป็นเอสโซมันก็จะเปลี่ยนได้ไดเนี่ยมัน 2-3 มื้อนี่
โอ้
ครับแม่นครับนี่ล่ะ
อัน
เออนี่ละนี่ละครับขอบคุณหลายๆฮะโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
อ่ะให้ พี่อัน โอเคค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ <laughs> นะครับอันนี้เราจะมีอย่างอีกบ่ครับมีแนวอย่างอีกบ่ครับที่ฝากที่ซื้อมาให้หรือบ่มีครับนี่ <laughs>
อัน
เอ่อ
อัน
อะไรเอ่ย
เดี๋ยว
มันจะคำเหรอว่า
มันคำกันแล้วแต่พี่สะดวกนะครับ
เขาแรง บ่ได้กินนำกันหรอกเนาะมันคำแล้ว
เออที่จริงแบบ
เออบ่เป็นหยัง
เปล่าเมื่อย
เนอนสามารถ
เออกันมาตะเว้นก็นี่ใครอยู่
ตะเวนก็นี่แมน
ก็สิผมก็สิเตรียมซาแต่ยังปูนะนั่งกินของกันทาย
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้า
คุยกันงั้นนะพี่
วัน ให้ค่ากับข้าวแลงเปลี่ยนไปนั่นบ่เขาหั่น
เออให้
ครับผมขอบคุณแล้ว
ค่าอาหารเย็นพี่อันไปแล้วกันค่ะ
ครับครับครับผมครับครับได้ครับขอบคุณมากๆพี่ครับครับครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับผมโอเคครับผม
ครับ
อันนี้วันนี้สิเป็นเสียงไหนละบัดหลังจากนี้สิจังไหนครับพี่สิกลับติหรือไง
นะครับรถกลับไปทางร้อยเอ็ดนะครับ
อ๋อครับทางร้อยเอ็ดเนาะอ๋อครับครับครับ ขอบคุณนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมสิได้ไปกินข้าวโพดที่ดอกข้าวโพดเพิ่นซื้อมาฝากนี่เนี่ย
โอ้ กินโหดโชว์ว่ะ
ข้าวโพดเป็น
กินโชว์กินโชว์ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ไหมกินโชว์
แมนกิน บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมันไทยอีกก็ได้เดี๋ยวมันสิเสียเวลาพี่ ถ้าพี่อยากกลับนี่ครับเดี๋ยวจะกินในเบื้องหน่อยครับท่านผู้ชมครับโอ้ย
ถ้ารุ่นนี้แม่ยามเว้นๆน่ะยังสิได้กินข้าวนำกัน
ครับได้ครับพี่ผมจะได้
เดี๋ยวนี้มันค่ำแล้วยามฝนตก
แมนครับได้ครับแมนขอบคุณที่รับชมครับ ข้าวโพดเพิ่น กินร่องมันกันแซ่บบ่ ขอบคุณนะครับเด้อมาฝากกันเลย โพดข้าวเหนียว ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวหนองบัวคนเดียวเขียนเลย โอ้ยหมดแล้ว ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งกัน แซ่บอยู่ ข้าวเหนียว มีของฝากเล็กน้อยก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ของฝากจาก FC ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก ในความทรงจำ แล้วต่อไปเพิ่นมาเยี่ยมมายามอยู่จั่งสิได้จำหน้าได้ <laughs> ถ้าได้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ครับ ตั้งตัวใหม่แล้วผมใส่เสื้อ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เสื้อผืนนี้ FC เอาให้นะครับ ไปพ้อ FC ขายเสื้อผ้าตลาดคลองถมกาฬสินธุ์ มันเลยเอาให้ แต่มันซื้อมันตัวละเป็นร้อย 100 กว่าบาทเด้ครับ อยู่ที่ FC มันขายของขายเสื้อผ้า ไปพ้อผม มันขอถ่ายรูปผมเลยเอาเสื้อให้ ขายเสื้อผ้าในตลาดคลองถม อยู่กาฬสินธุ์ แล้วจะเฮ็ดอัน มันกินต่อ มันกินต่อยบวบมา ว่าสิอ่อมเนื้อใส่บวบ ไงเดียวเป็นฟ้าหนองบวบให้ เฮ็ด สู่เรากินนำล่ะ เราใส่ง่าย ผมให้เราไปซื้อเนี่ยเอาเงินให้เราไปซื้อเนี่ยอยู่ ซื้อเนี่ยก็ซื้อ พริกแห้ง แล้วออมใส่บวบครับ นะครับออมหมกบวบเซเนี่ยงัวครับมื้อนี้ ต่อยบวบอยู่ข้างเฮียนครับมื้อนี้ หลังจากกินข้าวโพดแล้วครับเมื่อกี้ข้าวโพดจาก FC มาฝาก เดี๋ยวมากิน <coughs> ออมเนี่ยงัวใส่บวบครับบวบ ได้ต่อยได้มา2หน่วย <laughs> อ่อนพอดีพอดี ตำบักพริกอยู่ครับเนี่ย เฮ็ดกินได้เดียว2คนมื้อนี้ ผมก็ซื้อเนี่ยงัวครับเราไปซื้อเนี่ยงัวมาเอาเงินเนี่ยเราไปซื้อ กับบักบวบก็ต่อยข้างเฮียนนี่แหละ บวบงามฝานแล้วอ่อนพอดีพอดี โอ้ย ตะไคร้ เอาสากไว้นะพี่ สากสากสาก หั่นตะไคร้ ตะไคร้ใส่กัน เดี๋ยวลูกซื้อไว้ตู้มาได้บัดนี้เด้อ ไอ้ตู้
ย่อมเนาะ
ครับวันนี้
ตำรวจมาจับกูพร้อม
อาจจะ
ที่จับฮอดกูไม่ห้ามนี่
เริ่ม อ่อมมาบวบใส่เนื้อวัวนะครับ บวบอยู่ข้างเฮียนผมแล้วมันเกิดครับบวบธรรมชาติครับ อ่อมแซ่บๆสู่ให้พี่น้องกินครับ ใส่เนื้องัว เอาผมมาเริ่ม ต้มน้ำแล้ว ใส่ตะไคร้ไปแล้ว
เป็นอายุเพิ่นแซ่บบ่ เอาออกไป เดี๋ยว
บัวมันติด เขี้ยมันติดน้ำลักเสาไฟครับ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขา บอกให้นี่อยู่ บอกให้ตัดออกอยู่ย่านไฟช็อตว่าย่านไฟมันเลียนลงมามันเคลียบวบ <laughs> ก็เลยว่า กินหน่วยซะก่อนซั่นดอกว่าสิตัดทิ้ง แต่ก็ได้กินหน่วยจนได้ก็บ่โดนรอบ่โดนครับ
ไอ้ตูนมาหำ
กิน ซื้อไปอีตัวมาพี่ เดี๋ยวออมสู้กิน บวบหน่อยเดียวได้ครับเนี่ย หลายปานนี้แล้ว ครับ ใส่ปลาร้านะครับผม
มาจากไหนเนี่ยรอด มา โอ้ไปได้แซ่บด้วย ข้าบอกให้ที่หน่อยไปเกียดดินผู้ขวากันซื้อยางไม่ได้ห้ามนี่
นี่ครับ
เหนียวชิบหาย
ผักอีตูครับผมเนี่ย
นี่ผักแช่ตู้เย็นด้วยนี่ เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาจากกัน เฮ้ยเดี๋ยวกินพัก ว่าดิว่ามันทำห้าม ยกเล็กที่ทำโอ้ย
ผงชูรสครับ อย่าลืมนะครับนี่แหละของแซ่บของนัว ขาดบ่ได้ครับผงชูรส
เอาไป
ใส่น้ำปลาเข้าไป
อันเขาลงไปอัน
ฮะ
เขายืมรถไปเลย
สร้างเขา ยืมรถก็สร้าง ใส่ไฟตัวไปครับไฟพี่น้องครับสุดท้าย แล้ว อ๋อล้างน้ำเด้อพี่จานนะ เอามาปรุงกินก็กินน้ำกัน โอ้หอมเลยไฟตัวพ่อแม่พี่น้องบิด ใส่ไปหอมจึ้งกินเข่าดังเลย หอมจ้วยจ้วย บังแสง ว่าพ่อยังจะปรุงเพิ่มเด้อ โอ้ซื้อรถนี่ ต้มมักหลายโอ้ยอ้อมมักหลายเดี๋ยวมันอ้อมด่วนหลายเดี๋ยวบวบมันสีนั่นนะ อย่ามันอ่อนโพดนะ ซิมมันกัน พอดีป่ะ ลูกออกบังแสงโพดบังแสง ซิมมันกันครับ พอดีป่ะ แจ๋วแจ๋ว นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวกินกัน
เอาทัพพีเดียวก็พอละ
อันนี้ก็ตักให้พี่เดียว
ทัพพีเดียว
เพราะว่าพี่เดียวเป็นคน
อีกนิดนึง พอโอเคโอเคเท่านั้นนะ โอเค
ครับผม มาครับเอาหมกบวบเส้นอย่างง่วงครับมา กินข้าวเหนียว แซ่บๆด้วยกัน มาครับท่านผู้ชมมากินด้วยกัน บ่กินข้าวเหนียวบ่ เพราะว่าปั่นเอา
เอาทำครับ ลูกมาคำครับผม ไม่จำไม่คำหมด เอาหน่อยๆพอแล้ว
อ๋อ
โอ้ยมึงก็มาอะไรตัวอ๋ออันไหนคำหน่อยๆ
พูดถึงว่าขอกล้อง
พอแล้ว มันกินอะไรก็ได้
ร้านขายเนี่ยงัวอยู่ <coughs> ปากทางบ้านผมนี่ครับ ซื้อมา ซื้อร้อยเดียว ก็เป็นเนี่ยเสียโต เนี่ยเพิ่นเอาเนี่ยเสียแถมให้นำนะ เคยไปถ่ายรีวิวร้านเรา <laughs> เราเลยแถมเนี่ยเสียให้ ครับผมไปซื้อเราลดราคาให้ตัว โอ้ดอกแล้วเราบ่ลดดอกแต่ว่าเราสิแถมให้หลายๆ เหลืออยู่บ่ได้อ้อมหมดเลยครับ เดี๋ยวแช่ไว้ในตู้เย็นนำพร้อมเนื้องัว ยำเอ็นแก้วฮะ เอาไว้กินข้าว มื้อเดี๋ยวไปถ่ายงานได้มื้อนี้
ถ่ายงาน
เขาเจ้าจ้าง ไม่เอาอย่างเดียว พี่หลายจอเนาะมัน
ได้ครับได้
ครับ
นี่ไง พี่ไง
เดี๋ยวไปนะ
ฮะ
เดี๋ยวไป
ไปอยู่บ่ แต่ก็มีส่วนแบ่งให้ด้วย100ดอก
ครับ
ตัวมีเงินใส่ เขาเจ้าจ้างไปโฆษณาไปให้
โฆษณา มียังไงมาเลย
แต่ว่าไปก็ได้ไปหน่อยเดียว
ไปไปอยู่
เออกินข้าวแล้วนะเอานัด 10 โมงเช้า
อัน
ฮะ
บัว
ผมมีเงินใช้
บัว
อันนี้ก่อนนะ
บัวบัวเดี๋ยวค่อยไป
โอเค ประเดี๋ยวจะไปกันแน่เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาที่ไปเราไปแบ่งให้คนละร้อยก็
ฮะ
โอเคป่ะพี่
มึงแบ่งกูร้อยนึงเนี่ยกูจะเผาอยู่เผาบ้านมึงไปเลยขับรถเลย
ว่าตัวไปนั่งบ่
ไป
เอาไปนั่งกับแบ่งคนละร้อยนั่นแหละ
ครับแบ่งกันคนละร้อย200
เออเออ
แบ่งกันคนสามคน
สามคนเลยก็ได้จะซอยไปแล้วตัวน้องเขาหาเงินเลี้ยงเมียเรา
ไอ้ทางนี้บ่ได้ป่ะ
ฮะ
ทางนี้บ่ได้ป่ะ
ไหน
มันรถมันกูยานรถมันเต็มมันบ่มีแห้งมันเลยป่ะ รถมันหนักรถซื้อ
มันก็ไกลๆเองเนาะมันกับไก่ได้อล่ะ มันไปได้เยอะล่ะ
ไปได้เย็นป่ะ
ได้ ส่วนสาม
ล่างถวยบาทเนี่ย
ไม่ร่างตัวเดียว
เออเอาสั่นตักน้ำกุยเลยกูใส่บาทเนี่ย
โอ้ย
ขี่ตะขันหามันนี่ ใส่ตัดไม้นี่ได้อยู่ดอกแต่ว่าใส่ตอกตะปู มันมาง่ายพอด
อืม
ไปตั้งน้ำให้ที่สองคูด้วยครับใส่บาทเนี่ย มีบาทบาทเนี่ย
บ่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 
ใส่ลงไป
ดีเป็นยังเนาะ
ไปเป็นหมู่ซื้อแบบว่าต้องเฮ็ดหยัง
ครับ
ก็จะเว้าเองเนาะ
ไม่ต่อรอแท้เลย
ไม่อาบแต่อาบน้ำนี่อาบน้ำเรียนมาเลย ย่างบูปลาบูดงมัน เดี๋ยวมันนั่นเสียงเขากองไปเลย
เขาอยู่ มันเป็นหยังดอกอืม
ขนาด 10 โมงติพี่
10 โมงมาเขาเจ้านัดเขาเจ้าโทรมาว่า
โอเค
โฆษณาร้าน
รถอยู่ไสนี่
ยืมไป
บ่ได้อยู่
ไอ้มาตักอีกไหมตักกินมันแซ่บอยู่จานเผ็ดมึงใส่เผ็ดพุ่น
โอ้ยเผ็ดว่าเนี่ยโดนเสียบเผ็ด
เอา 10 โมงพอดีเลยพี่นี่
เดี๋ยว <coughs> เขาแล้วออกไป
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวท่านละ
เดี๋ยวเขาดึงมันให้มันกินเขาดีก่อนกินเขาอิ่มนะน้อยนะ กินเขาหายใจกัน ไปจุ่มไปกันกินไป วันเป็นงานรถทำกันรถ
ไป 10 โมงแต่ว่าเกิน 10 โมงเพิ่นก็บ่ว่าดอก
โฆษณาอย่าง
ร้านขายพวกซุมอะไหล่รถ
ย่างตลาดเท่านี้
แม่น
โอเค
นี่เห็นปะ
นั่น มีเงินหรือบ่ซื้อ ไปเอาน้ำ
เจ้าต้องไปนะผมเจ้าบ่ไปผมเจ้าบ่ได้เงินแล้ว <laughs> เดี๋ยว
เอ้ยไป
ไม่งั้นเจ้าสิเฝ้าเฮียนให้ผมบ่
ไปนำกันนะ
กันที่
เสียเงินหาเงินซื้อเขามาซื้อเพื่อมันจะมาเยี่ยมโต๊ะ
เถียงกันเอาไปเถียงกัน เอาไปเถียงกัน
<laughs> เอาไปแกล้งเขาเอาไปบอกอ้อย
จับเราแต่งตัวเต้นไว้ จับเราแต่งตัวเต้นวะ
เต้นกับมึง
ใส่ได้เก่งในไหม
เอา
วันนี้ขอไปคลิปซ้ำนี่ครับถ่ายงานถ่ายงาน <laughs> เจ้าจ้าง เปล่ามา ขอบคุณที่รับชมครับ